พอคุณกันจอมพลังถูกเตะตัดขาเข้าอะไรเข้าคนบางทีมันทำมันก็หมดกำลังใจ คนที่มันจะมาแขวะมาว่ามันมีไม่กี่คนละมันอยากได้แสง คนมันจะติเนี่ยมันก็ติได้สารพัดเรื่องนะครับ
สืบเนื่องมาจากประเด็นมหากาพย์ดราม่ากันจอมพลังอินฟูชื่อดังค่ะที่เรียกว่าเจอศึกรอบทิศหลังจากที่ไอซ์รักชนกสสกรุงเทพพรรคประชาชนโพสต์จั่วหัวกระทุ้งแรงก่อนจี้ถามความสัมพันธ์กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีว่ามีความสนิทสนมกันและมีการเอื้อประโยชน์ให้กันหรือไม่ก่อนที่จะลุกลามบานปลายมาถึงเรื่องของมูลนิธิกันจอมพลังที่หลายคนก็เกิดความไม่สบายใจว่าเงินที่บริจาคไปนั้นถูกใช้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่หลังมีชื่อของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเข้ามาเกี่ยวข้องขณะที่ทางด้านของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรค่ะก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้ก่อนซัดคนที่แขวะกันว่าหิวแสง